อืม
ไปไปในบัวไปไปในบาร์กะกะเห็นของหวาน
อืม
มังยังไงนึง
แซ่บบ่
เจ๊
<laughs> มาสิไปใส่
จะไปกุจิลา
โอ้เอาหลายๆเลยเป็นปะ
ไม่ไม่ใช่ใช่
มีขี้ทรายเพิ่ม อ่าสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ เดี๋ยวมนจะพาไปดูขี้ทรายนะ
นี่เธอนี่ชิ้นก่อน
อืมอืมสิไปใส่
จะจะไปกุจิลา
อืม
นี่ยางนิดหน่อย
อันนี้ยางยาหน่อยนะคะ อันนี้คือยางยาหน่อยนะคะ อ่า
อย่างนี้ด้วย
โอ้มีอันนี้ด้วยนั่นเดี๋ยวมีอันนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเป็น
อืมอ้าวควายตู้มาอยู่นี่แล้ว นี่ควายใคร
ไฟมัน
โอ้ยควายมน
เอ้ย
ขี้เดือน เอ้ย เอาใส่เกิบเอาสิ <laughs> เล่นอะไร อืม ไปขุดแมงกุจีก่อนค่อยมาเล่นขี้ทราย
อืมกุจีก็มี
ไม่มีกุจีไงตรงนี้เดินมานี่
โอเค มีพี่ชายด้วย นี่นี่นี่ พี่ พี่
คะใส่เกิบไหม
อะไรนะ
ใส่รองเท้าไหม
อาจารย์ยังนะ
อืมใจเย็นๆนะ
อาจารย์ยังนะ
โอเค
รักมันไหม
รักค่ะ <laughs> อุ้ยสแลกเลยอ่ะ ไปขุดจุจีมาแล้วค่อยแวะเล่นทรายกันเนาะ
นี่นี่ที่เราอีกด้วย
เออ
ตรงนี้มีหมูป่า
อืม
ไม่ไปเดี๋ยว
อืม